สวัสดีครับ แสงสวยๆ ยามเช้าวันอาทิตย์ที่ 16 พฤศจิกายน 2557 ครับ แดดออกแล้วครับ หลังจากฝนตกมาหลายวันนะครับ ทางใต้ ขอให้ทุกคนเดินทางท่องเที่ยวอย่างสนุกและปลอดภัยครับ สวัสดีครับ TaluiTamtawan ครับ